พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายความดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับ จะไม่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับหรือถ้าเป็นทางการเรียกว่าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับผม เราจะเห็นนะครับผมว่า ผู้หญิงนะครับเป็นเพศที่มีความอ่อนแอนะครับ ทางร่างกายนะครับผม จะต่างจากเพศชายนะครับซึ่งเพศชายจะมีความแข็งแรงกว่าครับ ตามกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับผมจึงกำหนดนะครับให้คุ้มครองสตรีนะครับซึ่งเป็นเพศหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอ กว่าเพศชายนะครับ เราจะเห็นตามมาตรา 41 นะครับผม กำหนดให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงนะครับมีครรภ์นะครับมีสิทธิลาเพื่อคลอดบุตร หนึ่งได้นะครับผมไม่เกิน 98 วันนะครับผมวันเพื่อลาคลอดตามมาตรานี้ให้หมายความรวมถึง วันลานะครับผมเพื่อตรวจครรภ์ก่อน คลอดด้วยนะครับผม วันลาตามวรรคหนึ่งให้นับวันหยุด ที่มีในระหว่างวันลาด้วยครับผม ตามมาตรา 42 นะครับผมในกรณีที่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีใบรับรองแพทย์ แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งมาแสดงนะครับว่าไม่อาจทำงานได้ ในหน้าที่เดิมนะครับต่อไปให้ลูกจ้างนะครับผมมีสิทธิขอให้นายจ้างเปลี่ยนงาน ในหน้าที่เดิม เป็นงานชั่วคราวก่อนหรือหลังคลอดก็ได้ครับ และให้นายจ้างพิจารณาเปลี่ยนงานที่เหมาะสมแก่ลูกจ้างนะครับผมแล้วก็ตามมาตรา 43 นะครับผมห้ามมิให้ นายจ้างครับเลิกจ้าง ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงเพราะมีครรภ์นะครับผม ตามมาตราที่ 59 นะครับผมให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่นะครับผม ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้หญิงในวันลาคลอดบุตรตามมาตรา 11 เท่ากับเป็นค่าจ้างในวัน ทำงานตลอดระยะเวลาที่มาทำงานแต่ไม่เกิน 45 วัน เราจะเห็นนะครับผมตามมาตรา ตามพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 ที่ผมกล่าวมานี้ครับผมเป็นสิทธิของลูกจ้างที่เป็นหญิงนะครับผมท่านนะครับผมมีสิทธิคลอดบุตรนะครับลาได้ไม่เกิน 98 วันแต่นายจ้างจ่ายได้นะครับผม จ่ายได้ 45 วันตามระยะเวลาที่ท่าน ถือว่า 45 วันนะครับผมตามที่ท่านคลอดบุตรถือว่าท่านได้รับค่าแรงตามปกติ ตามเวลาที่มาทำงานนะครับผม แล้วท่านนะครับผมสามารถแสดงใบรับรองแพทย์ให้นายจ้างเห็นว่าท่านนะครับผมตั้งครรภ์นะครับผมแล้วนายจ้างก็มีสิทธินะครับผมมีสิทธินะครับผมหรือว่ามีหน้าที่นะครับตามกฎหมายนะครับให้ลูกจ้างทำงานที่เบาลงหรือย้ายไปส่วนงานชั่วคราว หรือลักษณะที่ไม่กระทบ ต่อการตั้งครรภ์ของ ของผู้หญิงที่เป็นลูกจ้างของท่านนะครับผม อันเป็นการไม่เอาเปรียบ ผู้หญิงที่มีร่างกายที่อ่อนแอตามพรบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมตามมาตรา 13 บังคับให้นายจ้างนะครับห้ามไม่ให้ลูกจ้างซึ่งมีครรภ์นะครับผมอันเป็นการขัดต่อสิทธิมนุษยชนนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธขอกล่าวว่าท่านว่า หากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ